ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว
เข้าสวนจ้า มื้อนี้เข้าสวน สวนมันสำปะหลัง นี่ ผู้หนึ่งตัด สองคนตัด สองคนแบก มันสำปะหลังพี่น้อง ฝนตกใส่ ฝนตกใส่สิประมาณ 3 เดือน ฝนตกใส่ 3 เดือนได้ ฝนดีคักปีนี้ บ่รู้ว่าสิเป็นหัวบ่ หลุบแล้วล่ะ <laughs> คิดว่า พี่น้องเอ้ย เทิงหญ้า มันกะถืก บาทกว่านี่ล่ะพี่น้อง บาท 30 นึงแหมบ้านข่อย หญ้ากะ เฮาก็บ่กล้าลงทุนหลายแล้ว แต่ลงทุนปลูกก็พอแฮงแล้วเนาะ หลุบ <laughs> คิดว่าหลุบพู้นนะพี่น้อง ก็เลยปล่อยไปโลด ฉีดยาฆ่าหญ้าเทื่อเดียว ก็เลยบ่ฉีดอีกเลย เอาจั่งใดดีเฮา ชาวสวนมัน ทำไร่ทำสวน บ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง แต่เฮาลงทุนปลูก จ้างคนปลูกกะหลายแล้วเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ก็เลยตัดพันธุ์มันมาไว้นี่ พันธุ์มัน ก็สิบ่ขยับขึ้นอีก จัก 10 ตังค์ 20 ตังค์ได้บ่ ลำมันพี่น้อง ห้วยบงเด้อนี่พี่น้อง ห้วยบง ห้วยบง ลำใหญ่ หัวใหญ่เด้อพี่น้อง หัวใหญ่อยู่ นี่ เรื่องหัวก็สิคือจั่งลำนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ ห้วยบง ปลูกมา 3 ปีแล้ว บ่ทันเปลี่ยนพันธุ์จักเทื่อ หือผู้ใดมีพันธุ์ดีๆ แนะนำกันมาได้เด้อจ้ะ ห้วยบง แล้วก็อีหยังนี่ล่ะ อีกอันนึง ปลูกอย่างละครึ่งพี่น้อง แต่ว่ากะ หัวมันกะใหญ่คือกัน ก็เลยปลูกทั้งสอง ข่อยสิพามาเบิ่ง หมู่เจ้าสิบ่ให้ข่อยเสียใจได้จั่งใด นี่ นี่ล่ะ แข็งแหง <laughs> โอ้ย เฮ็ดจั่งใดดี <laughs> เน่าเบิดแล้ว เซา เซา เซาปลูกพี่น้อง แหน่ อุ๊ย มีแต่แหนงเกิดใหม่